นี่ไงเติมเลือดก่อนพี่เนมเติมเลือดก่อน นี่เหลี่ยมซะบอ นี่ไงปักธงใส่ด้วย
จะเอายังไง จะเอายังไงฮะ เอาหักเลยหักเลยเอาต่อได้ไม่เป็นไรโอเคเจ้ายังไง ฮะ เจ้ายังไง เกินไปแล้วนะ มาดิก็มาดิครับหัวร้อนทำไมวะ
เอาเลยครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยเราก็มาทำตามสัญญาแล้วนะครับทุกคนเราจะมาทำการแกล้งพี่เนมพี่เนมเนี่ยเขาจะเป็นคนชอบแอบไปแกล้งคนอื่นชอบดัก stream คนอื่นวันนี้แหละผมเนี่ยแหละจะมาดัก stream พี่เนมเอง ก็นะครับทุกคนครับเอาเป็นว่านะในคลิปของน้องปลาทูทุกคลิปต่อจากนี้เนี่ยก็จะแจกบัตรการีน่า5ใบเลยนะครับหากใครที่อยากจะได้ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับจะได้มาทันคนแรกๆหากมาช้าเนี่ยเดี๋ยวคนอื่นเขาใช้ไปก่อนนะครับทุกคนก็สังเกตดูในคลิปของน้องปลาทูดีๆนะครับและก็นะครับทุกคนครับหากใครกดติดตามแล้วมันไม่แจ้งเตือนให้กดยกเลิกติดตามแล้วกดติดตามให้น้องปลาทูใหม่นะครับจะได้แจ้งเตือนทุกคลิปและจะได้แจ้งเตือนตรงเวลาเป๊ะๆนะครับโอเคทุกคนและหากใครอยากจะมีท่าปักธงเหมือนน้องปลาทูก็อย่าลืมนะครับน้องปลาทูมีเว็บดีๆมาแนะนำรหัส FF นั่นเองครับไปดูกันเลยนี่เว็บนี้เลยรหัส FF โปรโมชั่นร้อนแรงต้อนรับสมาชิกใหม่ลดราคาสุ่มลดถึง 50% รีบมาเติมก่อนหมดเขตนะคะวันที่ 31 สิงหาคมก็คือว่าเขาจะลดราคาในการสุ่มนะครับอันนี้บัตรการีน่าเนี่ยเขาลดราคาจากหมุนครั้งละ15 บาทเหลือ8 บาทอันนี้เนี่ยลดจาก15 บาทเหลือ8 บาทเหมือนกันส่วนถ้าปักธงเนี่ยลดจาก29 บาทเหลือหมุนครั้งละ15 บาทเองแล้วก็ลดราคาสุ่มรหัสเทพเนี่ยจาก20 บาทเหลือ10 บาทส่วนสุ่มแบงค์เนี่ยก็20 บาทเหลือ10 บาทเหมือนกันครับลด 50% เลยเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับว่ามันเหลือเท่านั้นจริงหรือเปล่าโอ้โห เหลือ8 บาทจริงๆด้วยถ้าหมุนได้10 เครดิตเท่ากับว่าได้ตังค์ฟรีเลยนะเนี่ยก็นะครับทุกคนครับใครที่อยากจะสุ่มเพชร Free Fire เนี่ยก็เว็บนี้ได้เลยครับรหัส FF เดี๋ยวน้องปลาทูจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวน้องปลาทูเนี่ยจะสร้างห้องรอนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยพี่เนมกำลัง stream อยู่เลยแล้วน้องปลาทูเนี่ยก็จะไปส่งรหัสห้องให้กับพี่เนมใน stream นะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยพี่เนมเขาสุ่ม test clan อยู่ไงเขาก็จะสุ่มรหัสห้องคนที่สร้างห้องแล้วก็จะเข้ามา test นะครับแต่ว่าตอนนี้น้องปลาทูเนี่ยก็จะคอมเมนต์ไปเป็นคนแรกๆเลยนะครับโอเคครับทุกคนครับตอนนี้น้องปลาทูเนี่ยก็ได้สร้างห้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่นะครับนี่เดี๋ยวหนูให้ดู stream พี่เนมนะครับนี่ไงเห็นไหมจบตานี้พี่เนมเขาจะ test clan หนูจะส่งรหัสห้องเป็นคนแรกเลยใครที่อยากจะ test clan หรือใครที่อยากจะเล่นกับพี่เนมก็อย่าลืมไปดู stream พี่เนมได้นะทุกคนโอเค เดี๋ยวเวลาที่เรารอก็มาถึงเรียบร้อยเข้ามาแล้วไปเลยจ้า เฮ้ยน้องปลาทูก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าน้องปลาทูจะเอาชนะพี่เนมได้หรือเปล่าแต่ว่าช่วงนี้พี่เนมฝีมือตกอยู่น้องปลาทูน่าจะเอาชนะได้อยู่อะดีเซิร์ฟเซิร์ฟหน้าอาจารย์ปะฮึ นี่ไง อาจารย์ปะฮึ มาแล้ว มาแล้วหนูจะสู้ได้ไหมเนี่ยทุกคน อาจารย์ปะฮึ ก็อย่าลืมนะทุกคนกดติดตามช่องน้องปลาทูให้ด้วยนะน้องปลาทูอุตส่าห์มาแกล้งพี่เนมให้ตามสัญญาแล้วอ่ะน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 ะไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้าช่วงนี้เนี่ยพี่เนมฝีมือตกต้องตกเป็นเหยื่อของน้องปลาทู มานี่เลยมานี่เลย <laughs> พี่เนมไม่โผล่มาแล้วพี่เนมจะเหลี่ยมน้องปลาทูหรือเปล่าเนี่ย พี่เนมทำอะไรอยู่พี่เนมหายไปไหนแล้วเฮ้ยลุงเนมอยู่ไหนครับโอ้ยอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นมาแล้วมาแล้วสงสัยอัปเดต เฟสบุ๊ค หรือไม่ก็คุยกับคนดูใน stream แน่เลย นี่แน่ มา แกล้งคนอื่นดีนะอ๋อทำคลิปแกล้งคนอื่นดัก stream คนอื่นดีนะอย่างนี้ต้องเจอน้องปลาทู เจอน้องปลาทู ฮะ อย่างนี้ต้องเจอน้องปลาทูอยู่ไหนวะ ไหนวะอาจารย์ปะฮึ เฮ้ย อยู่ไหน อาจารย์ปะฮึ อาจารย์ปะทำไมโหดจังเนี่ยแป๊บเดียวตัวแตกเลยแกล้งผิดคนหรือเปล่าวะรอบนี้ต้องเจอลูกซองคือพี่เดมเนี่ยตอนเนี้ยเขาชนะดีเซิร์ตผมแต่ว่าเขาแพ้ลูกซองน้องปะทูไงชนะต้องเจอลูกซองน้องปะทูหน่อยแล้ว <laughs> สู้ไม่ได้อย่างนี้ก็ต้องเอาแบบมุมที่ได้เปรียบ <laughs> ลูกผู้ชายตัวจริงนะเขาไม่ดวลกันแบบยุติธรรมหรอกนะแต่ว่าก็อย่าโกรธน้องปะทูนะเพราะว่าน้องปะทูมาแกล้งพี่เนมนะทุกคนมาแกล้งตามสัญญาก็ต้องเล่นปืนที่มันได้เปรียบถูกไหม นี่ไงพี่เนมก็เล่นลูกซองเหมือนกันน่าจะต่อให้น้องปะทูแน่เลยน้องปะทูขอเติมยาแป๊บนะพี่เนมยิงหัวโยกเลยถ้าเป็นดีเซิร์ตนะพี่เนมเล่นดีเซิร์ตน้องปะทูไปสวรรค์ไปแล้วเมื่อกี้นะ มา อาจารย์ เฮ้ยพี่เนมอย่างจุกเลย อาจารย์พาไม่ได้พาไม่ได้เลย นี่แน่เฮ้ย damage ข่าวดีวัน นี่แน่ นี่แน่เติมเลือดก่อนพี่เนมเติมเลือดก่อน นี่เหลี่ยมซะบอ <laughs> นี่ไงปักธงใส่ด้วยขอโทษด้วยนะทุกคนเพราะว่าคลิปนี้น้องปลาทูมาแกล้งพี่เนมนะถ้าใครอยากให้น้องปลาทูดวลกับพี่เนมจริงจังแบบไม่โกงไม่เหลี่ยมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องน้องปลาทูด้วยนะถ้าน้องปลาทูครบ 150,000 sub น้องปลาทูจะเปิดเสียงจริงให้ดูนะทุกคนแต่คลิปนี้เนี่ยเรามาแกล้งพี่เนมเราก็ต้องเหลี่ยมพี่เนมถูกไหมครับมาพี่เนมขอให้พี่เนมได้ลูกซองอีกเถอะต่อให้น้องปลาทูหน่อยแล้วกันน้องปลาทูมาแล้ว อะไรอะพี่เนมย่อทำไม
เอ้ยลืมซื้อปืนน้องผมเป็นคนดีเอ็งดู stream พี่อยู่ใช่ไหมมานี่ย่อขอปืนหน่อยครับปืนหน่อยไม่มีปืน
อะไรเหรออ่ะอันนี้ไม่ให้ย่อนะยิง
กูไม่มีปืน
ฮ่า จะมาเหลี่ยมคืนพี่เนมจะมาเหลี่ยมคืนเหรอหรือว่าพี่เนมเขาจะคุยกับคนดูหรืออะไรหรอ
กูไม่มีปืนปะทูขอร้องครับขอปืนหน่อยเย้ได้ปืนแล้วเฮ้ย
อะไรหรอพี่เนมเขาจะทำอะไรอ่ะอ้าวนี่ยิงซะบ้ายิงซะบ้า รู้ตัวพี่เนมรู้ตัว นี่แน่ พี่เนมรู้ตัวแล้ว หลบเลยโถ่เอ้ยน้องประตูพลาดนี่แน่ เฮ้ย นี่แน่คิดมูลจูบหน้า จูบหน้า จูบหน้าอุ้ยพี่เนมตั้งไอ้วอไวเกินนี่แน่ นี่แน่หัวแตกเลยสิ ปักธงโชว์ไปที
First blood.
จะเอายังไง จะยังไงฮะเอาหักเลยหักเลย เอาต่อได้ไม่เป็นไรโอเคจะเอายังไง ฮะ จะเอายังไง เกินไปแล้วนะทุกคนครับอย่าจำผมในรูปลักษณ์แบบนี้นะอันนี้ก็คือน้องผมทำคลิปอยู่นะครับผมก็ต้องหัวร้อนให้น้องผมทำคลิปหน่อยนะครับผมฮะ จะเอายังไง ต่ออย่างนี้ ฮะ แม่งเล่นโคตรโกง
นี่ขนาดตอนพี่เนมเล่นไม่ค่อยตึงนะน้องปะทูยังจะไม่ไหวเลยถ้าพี่เนมฝีมือกลับมาน้องปะทูจะไหวไหมเนี่ยแต่ถ้าคลิปนี้น้องปะทูชนะนะน้องปะทูเนี่ยก็จะขิงพี่เนมด้วยแหละทุกคนเพราะว่าคลิปนี้มันคือคลิปแกล้งไงพี่เนมเนี่ยชอบดักแกล้งสตรีมเมอร์คนอื่นสาวๆเนี่ยโดนพี่เนมแกล้งหมดตอนนี้แหละตอนพี่เนมฝีมือตกโดนน้องปะทูแกล้งมั่ง <laughs> มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าพี่เนมอยู่นู่น หลบเหลี่ยมอย่างนี้ต้องหลบเหลี่ยมออกมา เปี้ยงโอ้ยไม่ตายพี่เนมไม่ตายพี่เนมหัวเคลือบฮาคีราชันหรือเปล่า นี่แน่เอ้าโอ้ดีนะกลางโกโน่กันมันหัวแตกนี่แน่ นี่แน่ ฮึบอาจาปะ อาจาปะ ไม่โดน อาจาปะ ไม่โดนไม่อาจจะไปฮึบเอาธรรมดาดีกว่า มาเลยจ้า เปี้ยง
มาดิก็มาดิครับหัวร้อนทำไมวะ
พี่เนมก็ยิงคมเกินน้องปะทูเอาจริงแล้วนะน้องปะทูจะเปิดโหมด God แล้วน้องปะทูจะเปิดโหมด God แล้ว ถ้าทุกคนกดไลค์ให้น้องปะทูน้องปะทูจะต้องชนะกดไลค์ให้น้องปะทูหน่อย น้องปะทูเอาจริงแล้วนะมาน้องปะทูจะเข้าสู่โหมด barrier โหมดเงียบของน้องปะทูนั่นเองน้องปะทูจะไม่พูดจนกว่าน้องปะทูจะยิงได้อึ๊บ ไม่พูด ไม่โดน ไม่ตาย เหยียบไม่ได้ อาจจะปะอุ้ยไม่ตาย
จะทำคลิปกับพี่ยากๆหน่อยนะน้อง
เอายังไงดีอะทุกคนอย่างนี้ทุกคนต้องกดไลค์กดติดตามให้น้องปลาทูแล้วแหละไม่งั้นน้องปลาทูแพ้แน่เลยอะวันนี้ก็ไม่ได้ทำคลิปแกล้งพี่เนมนะเนี่ยทุกคนกดไลค์กดติดตามให้หน่อยเร็วเอาละฉันจะฆ่าแกนะเจ้าพี่เนมมาแล้วฉันมาแล้วโหมด barrier ของฉันสู้ไม่ได้อย่างนี้ต้องใช้โหมดสัตว์หางขั้นสุดยอด สัมแม่ ย่า ย่า การอาณาเขต ปาทูสองเข่ง นี่เนมไม่ถูก นี่แน่ การอาณาเขต ปาทู สองเข่ง นี่แน่ โอ้ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวหนูไม่ไหวหนูไม่ไหว มาแล้วมาแล้ว นี่แน่ นี่แน่ หนูขอเติมด้วยก่อนหนูขอเติมด้วยก่อน อาจจะปะ อาจจะปะอาจจะปะนี่แน่ โอ้ยพี่เนมนั่นหนูจะตายหมอกไหมเนี่ยนี่แน่ พี่เนมออกมาเราตายหมอกพี่เนมพี่เนมอย่า ไม่ออกมาออกมา RIP พี่เนมMNJT โจ รอบนี้จะเล่นปืนอะไรดีเนี่ยเอาลูกซองแหละเราได้เปรียบลูกซองพี่เนมไม่ต้องเล่นลูกซองใช่ไหมมาแล้วหนูมาแล้ว ไม่น่ากลัวจังเลยอ่ะพี่เนมเนี่ย ไม่รู้โผล่ไปจะตายหรือเปล่าเนี่ยโอ้เจ้า โอ้เจ้า หมดสถานนี่แน่ นี่แน่งั้นต้องใช้หมดอาจจะปะ อาจจะปะ อาจจะปะ มาแล้วหนูมาแล้ว อาจจะปะ ไม่โผล่ ปาเกอร์เลยนี่ปาเกอร์ หายไปไหนมันอยู่นู่นนี่แน่ หมาสิ ฉันจะยิงแกเจ้าพี่เนม ใช้สองหัวสามหัวเท่านั้น ฉันก็จะฆ่าแกได้ <laughs> ตอนนี้น้องปลาทูไม่ใช่คนเดิมที่น่ารักอีกต่อไปแล้วน้องปลาทูคือน้องปลาทูร่างซีโร่ น้องปลาทูร่างซีโร่ได้ถือกำเนิดขึ้นมาแล้วพี่เนมไม่สามารถสู้เราน้องปลาทูในร่างนี้ได้ <laughs> ฉันจะไม่มีทางแพ้แกแน่นอนเจ้าพี่เนมเพราะฉันคือปลาทูร่างซีโร่ยังไงปลาทูซีโร่มาฉันได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองไปแล้ว เยอะ อาจารย์ อาจารย์
โอ้โหเวอร์ช็อตนี้เวอร์เกินตัวยังไม่ทันจะแตะพื้นเลยตายแล้วแม่ง ผมบอกเลยถ้าผมแพ้ในวันนี้ผมต้องมีรอบแก้แค้นเหรอวะถ้าผมแพ้วันนี้ผมต้องมีรอบแก้แค้นอ่ะผมบอกเลย
ปลาทูซีโร่นะไม่เคยพ่ายแพ้ใครอยู่แล้วฉันจะฆ่าแกในเวนนี้แหละนะ <laughs> ก็อย่าลืมกดติดตามช่องน้องปลาทูไว้หากใครไม่อยากพลาดบัตรการีน่า5ใบ ก็อย่าลืมมาให้ไวและมาให้ทันด้วยนะทุกคนเดี๋ยวจะมีคนอื่นแย่งไปกดติดตามกดกระดิ่งแล้วเลือกกระดิ่งเป็นทั้งหมดด้วยจะได้แจ้งเตือนทุกคลิปและจะได้แจ้งเตือนตรงเวลาเป๊ะๆมาได้เวลาจัดการเจ้าพี่เนมแล้วฉันจะสั่งสอนแกในที่แกไปฆ่าคนอื่นเขาไว้เยอะยังไงล่ะ
First blood.
โอ้โห
ซึ่งสะใจซะจริงๆเลยเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสนุกกันหรือเปล่าคลิปนี้คลิปหน้าเนี่ยผมจะแกล้งอะไรพี่เนมอีกทุกคนลองคอมเมนต์มาดูนะครับผมจะไปแกล้งพี่เนมอีกครับทุกคนและอย่าลืมครับกดติดตามให้น้องปลาทูถึง 150,000 ซับด้วยน้องปลาทูจะได้เปิดเสียงจริงให้กับทุกคนได้ยินแล้วนะครับเอาวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม